สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ และสมาชิกครับผมว่าแล้วไง ออกบ่อยเหลือเกินก็เป็นแบบนี้เลยทีนี้ครับ ไม่รู้อันไหนเป็นแบบลาวพัฒนาไม่รู้อะไรโอ้โหสามวันติดเลยนะฮะสี่วันนะรวมกับวันนี้วันที่ห้าอะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกัน ก็คำเตือนกันก่อนนะครับให้รับชมเพื่อความบันเทิงครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเนาะนะครับผมไม่มีกลุ่มไลน์นะครับไม่มีไลน์แอปไม่มีการแนบลิงก์ใดๆนะฮะคลิปนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เหมือนเดิมครับเลขมงคลในส่วนของรัฐวิสาหกิจลาวพัฒนาอ่าเป็นประจำวันจันทร์นะครับทีเนี้ยอืมวันจันทร์ที่แปดว้าว infinity นะครับมาดูวันที่ห้าก่อนนะครับเพิ่งทำลงไปเนี่ยครับผมก็ลังเลจะจะจะเป็นเอาแบบไหนออกมาทำไม สามสี่ วันไม่เหมือนกันสักวันนะครับผลครับห้าเก้าสามครับหกเจ็ดห้านะห้าเก้าสามหกเจ็ดห้าทุกคนดูงวดที่แล้วครับงวดวันที่สามเจ็ดห้าผมเห็นไหมติ๊กหัวไว้อย่างดีนะครับเห็นไหมมาออกงวดนี้แหมนะครับมามาดูดับกันดับนี่เป็นหลักละสองตัวนะครับที่ผมเขียนนะครับมีสามตัวคือหลักร้อยมาดูกันทีละหลักครับหลักพันศูนย์กับหนึ่งออกเลขสามนะครับนี่ฮะหลักร้อยหนึ่งสองสามออกเลขหกครับหลักสิบสี่กับห้าออกเลขเจ็ดครับนี่ฮะหลักหน่วยศูนย์กับเก้าออกเลขห้าครับนี่ตัวเด่นไม่มาเลยนะครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับไม่มาจริงๆศูนย์กับหนึ่งแหมเข้าไปดูใหม่ก่อน <coughs> เมื่อที่แล้วออกสามแปดเจ็ดสามแล้ววันนี้ออกสามหกเจ็ดห้า สามกับห้าเอ้ยเจ็ดกับสามมันเหมือนเดิมนะครับอืม <coughs> ผมว่ามันต้องรอเข้าเข้าระบบก่อนนะดูท่าอะไรเงี้ย <laughs> ผมว่ามันยังไม่อยู่ตัวเนี่ยเออออกสี่วันติดอะลองดูดิใช่ไหมครับถึงแม้ว่าจะเป็นคนละแบบมันก็คือสลากเหมือนกันนะสำหรับความคิดของผมนะเป็นแค่ความคิดส่วนบุคคลนะครับเป็นอันนี้กันเฉยๆนะฮะแต่อันนี้เราก็จะทำในส่วนของลาวพัฒนานะครับ เป็นวันจันทร์ที่แปด อา แปดครับ พันร้อยสิบหน่วย <laughs> ทำไมยาวจัง เอ้ปีนี้นี่เปิดศักราชมาเปิดหัวมาเนี่ยต้นปีเนี่ยเลขดับมาดีหรือว่าดับจะมา ดับจะมาดีทั้งปี นะครับผมดูไปขนาดนั้นเลยนะครับ อืม <coughs> ดับหลักพัน ตัวเดิมศูนย์กับหนึ่ง ดับหลักร้อย หนึ่ง สองสามตัวเดิมเลยอะนะครับ โอ้หลักหลักสิบจะเหมือนเดิมหลักสิบไม่เหมือนเดิมครับ สอง ศูนย์ หลักหน่วยครับ สาม สี่ สามแปดมา แปดครับ <coughs> เจ็ด แปดเจ็ด อ่ะ โอเคนะครับผมก็ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เราลุ้นดูนะครับ ใครชอบตัวเลขแบบไหนนะครับดับฝั่งนี้ แล้วก็เด่นฝั่งนี้ วันที่แปดนะครับรอดูก่อนนะครับเพราะว่า มันมันสี่วันติดไง นะครับ สี่วันติดก็มีแต่สลากสลากสลากของลาวพัฒนาอย่างเดียวเลยนะครับก็ดูวันจันทร์ที่วันที่แปดเนี่ยจะ มาตามที่เขียนไว้หรือไม่นะครับผม ออกต้อนรับพศใหม่ อ่าสองห้าหกเจ็ด สองห้าสามห้า ห้าหกเจ็ดนะเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย ห้าหกเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย มันก็ออกสลับกันเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีและตลอดไปรวยเฮงๆปังๆฝากกดติดตามกด subscribe นะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังสวัสดีครับ